สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกำพล Channel นะครับวันนี้ผมจะมา กิน นะฮะดูว่าเป็นอะไรนะครับคุณผู้ชม นะครับตำกุ้งสดนะครับนี่นะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมดูสิ นะครับนี่ตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ มีผักนะครับ หลายชนิดเลยนะครับมีผักสลัด นะครับ นี่ก็กับข้างหลังก็บรรยากาศเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ นี่นะฮะส้มตำนะครับตำกุ้งสดนะครับกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ดู นี่ บ้านผมเขาเรียกว่าโบะละฮองนะครับ มื้อเที่ยงนะครับของวันนี้นะครับวันว่างๆนะครับ ทุกท่านนะครับเนี่ยเรามากินกันตรงนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันว่างอีกวันหนึ่งนะครับที่มานั่ง นะครับทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มาเลยนะครับตอนนี้เราก็จะมากิน ตำกุ้งสดกันเลยนะครับมานี่ นะครับกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชม ทำด้วย ส้มตำนะครับ พริกสดๆเลยนะครับ เนี่ย แซ่บมากครับคุณผู้ชม และรสชาติของความเผ็ดนะครับของพริก แล้วก็แตงนะครับ แซ่บจัดจ้านนะครับ มะเขือ ตามด้วยกุ้งสดนะครับ มาครับทุกคน มานั่งกินด้วยกัน นี่ แซ่บ กินแล้วมีความสุขนะครับ ได้กินของแซ่บๆก็มีความสุข บรรยากาศข้างหลังเช่นเคยนะครับ ทุกคน ก็จะมีเสียงนกเสียงกา นะครับเสียงนกนะครับ หลังบ้าน แล้วก็ตามด้วยผักสลัด กินแล้วฟินมากครับคุณผู้ชม ตามด้วยนี่เลย กุ้งสดๆ สดน้ำนิดนึง นี่ครับ แซ่บ ยิ่งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ตำกุ้งสด เนี่ยกุ้งสดสด แซ่บจะบอกใครเชียว ตามด้วยผัก อร่อยมากครับคุณผู้ชม กินกับบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ตามด้วยผักสลัด กุ้งนะครับ ทุกคน ได้รสชาติของความอร่อยนะครับ โอ้เผ็ด อยากกินของแซ่บๆก็ต้องเผ็ดไว้ก่อนนะครับ นี่ ส้มตำ ลูกจังงันนะ ภาษาบ้านผมเรียกว่าจังงันนะครับภาษา ไทยเรียกว่าอร่อย โอ้จังงันจะนับหน้าไม่เอาบางโอนเนี่ยมือตุ ผักสลัดนะครับทุกคน ตามด้วย นี่เลยนะฮะ กุ้งสดสด เผ็ด เราจะนับ โอ้ยเราจะนับนะไม่เอาบางโอนนะ โอ้ยชิงไงปัง ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยนะครับ โอ้ยพอละ ต้องเราจังจึงไงไม่เอา บางอ้วนมือตุ โอ้ยอร่อยมากๆนะครับคุณผู้ชม ตามด้วยผักสลัด ผักไม่เยอะหรอกครับ มีแค่นี้แหละ แต่ที่เน้นๆก็คือ ส้มตำ ตำกุ้งสดนะครับ ตำด้วยผัก กินแล้วมีความสุขนะครับ กินแล้วฟิน ได้ความกรอบของผักนะครับ กุ้งสดนะครับ ทุกคน โอ้ เผ็ด รสจัดจ้านมากนะครับ ทุกคน รสจัดจ้าน ได้กลิ่นน้ำปลาร้านะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ย เผ็ด